กินข้าวกันกับน้ำปลา ถึงขั้นนี้แล้วล่ะ ต้องอยู่ให้ได้ ไม่ได้เมคภาพ กูไม่มีตังค์ซื้อกับข้าวกิน กูหาตังค์ไม่ได้เมื่อคืน แล้วกูเดินกลับด้วย ไปร้องเพลงคาเฟ่ไม่มีคนมาเที่ยว เจ้าของร้าน ไม่ไหวจะเจ๊งแล้ว บอกตรง กูไม่มีตังค์ของเที่ยวข้าว กูมีน้ำปลา ดียังมีข้าวสารครึ่งโล เนี่ยค่าเช่าห้องไม่รู้จะมีจ่ายไหม กูบอกตรงว่ายุคนี้ หาตังค์ยากชิบหาย หาเงินไม่ได้เลยเผลอๆขอทานรวยกว่าเราอีก ขอทานไม่รู้จะขอได้ไหมยุคนี้ ไม่รู้มันเกิดอะไรขึ้น ของมันแพง แกงถุงหนึ่งห้าสิบบาท ข้าวถุงยี่สิบบาท เอ้ย แกงถุงเจ็ดสิบละสิบเจ็ดสิบแล้วนะ ถ้าแกงธรรมดาเนี่ยห้าสิบถ้าแกงใส่แบบสตอมั่งอะไรมั่งหน่อไม้มั่งจะเจ็ดสิบ ข้าวเปล่าถุงยี่สิบ ไม่รู้จะอยู่ได้ไหม อยู่ไม่ได้ ก็ต้องอยู่ให้ได้ มันไม่ตายหรอก แต่มันทรมานยิ่งกว่าตาย เพราะฉะนั้น ไม่อยู่ละ ตายแม่งดีกว่า